สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Bandit DID นะสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรับมือกับปัญหาไฟดับ นะครับในการเลี้ยงปลาคราฟครับผม สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องดูก็คือปริมาณปลาในบ่อกับขนาดของบ่อนะต้องสัมพันธ์กัน นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะ กำหนดไว้ที่ ปลา1ตัวต่อน้ำ1ตัน ซึ่งสัดส่วนนี้นะครับก็จะทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำเนี่ยเพียงพอสำหรับปลา นะครับกรณีที่เกิดปัญหาไฟดับเนี่ยปลาก็สามารถอยู่ได้นะ6ชั่วโมง8ชั่วโมง นะแต่ถ้าเราเลี้ยงปลาจำนวนเยอะมากกว่านี้อย่างเช่นบ่อ2ตันเนี่ยแทนที่จะเลี้ยงปลาสัก1ตัว2ตัวนะฮะ ไปเลี้ยง10ตัว20ตัว ปริมาณออกซิเจนในบ่อก็จะหมดเร็วขึ้นตามสัดส่วนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบปั๊มลมนะครับก็คือปั๊มลมที่เติมออกซิเจนเข้าไปในบ่อ นะครับอย่างบ่อของผมเนี่ย2ตันครึ่งนะครับแต่ผมเลี้ยงปลาทั้งหมด7ตัว นะฉะนั้นผมก็ต้องมีปั๊มลมช่วย นะครับ ซึ่งปั๊มลมเนี่ยก็จะต้องมีระบบสำรองไฟจะใช้เป็นปั๊มลมที่มีระบบสำรองไฟในตัวก็ได้นะครับหรือใช้ อุปกรณ์สำรองไฟแยกต่างหากแล้วก็ต่อพ่วงกับปั๊มลมก็ได้อย่างที่ผมใช้อยู่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบกรองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงระบบกรองแยกเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือ1คือเรื่องน้ำล้นนะครับถ้ามีปัญหาไฟดับแล้วเนี่ยมีถังกรองไหนไหมที่น้ำล้นอันนี้เราก็ต้องมีวิธีป้องกัน กับอีกส่วนหนึ่งคือน้ำย้อนลงบ่อ นะครับ โดยเฉพาะถังที่1นะครับ อย่างผมเนี่ยใช้วิธีปล่อยน้ำเข้าถังที่1เนี่ยด้านบน แต่ถ้าท่านใดนะครับปล่อยน้ำเข้าถังที่1เนี่ยทางด้านล่างทางด้านก้นถังนะฮะ ก็ต้องมีระบบป้องกันน้ำย้อนนะครับปกติก็จะใช้วาล์วกันน้ำย้อนฮะเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกในถังที่1เนี่ยมันย้อนลงบ่อ ส่วนถังกรองที่เมื่อเกิดไฟดับแล้วเนี่ยน้ำจะล้นถังนะครับอันนี้เราก็ต้องมีวิธีป้องกันอย่างผมก็ใช้เป็นลูกลอยนะครับช่วย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไฟนะครับแล้วดูว่า แต่ละส่วนเนี่ยทำงานอย่างไร คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบสำรองไฟนะครับปั๊มลม ของผมนี่ใช้เป็นปั๊มลมขนาดเล็กนะครับ32 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ กำลังไฟ 18 วัตต์ ส่วนเครื่องสำรองไฟเนี่ยผมใช้ยี่ห้อ Leonic นะครับ สเปคก็ 400 วัตต์นะครับ ค่า VA อยู่ที่ 800 ตัวนี้สำรองไฟได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดระบบ นะครับ แต่จะเห็นว่าตัว Relay Timer นะครับตัวขวามือเนี่ยนะฮะจะยังไม่จ่ายไฟ นะครับตัวนี้ทำหน้าที่หน่วงเวลานะครับ เนื่องจาก ปั๊มน้ำเนี่ยจะไม่ชอบ ไฟดับประเภทแบบดับปุ๊บติดปั๊บอะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นบ่อยๆปั๊มน้ำมักจะเสีย นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับก็สามารถตั้งเวลาเปิดได้นะครับตั้งแต่1นาทีจนถึง10นาที โดยผมจะตั้งไว้ที่5นาที หลักการทำงานก็คือเมื่อเกิดปัญหาไฟดับ แล้วพอไฟกลับมาใช้ได้ปกติเนี่ย ระบบจะทำงานหลังจากที่ ไฟกลับมาเนี่ย5นาที นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Relay Timer นะครับ ครับช่อง Bandit DID นะครับก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับงานช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานทำกีตาร์งาน DIY เครื่องมือต่างๆงานซ่อมนาฬิกานะฮะแล้วก็ระบบกรองบ่อปลาคราฟนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ